ได้กันแล้วค่ะหลายรอบแล้วค่ะ ขึ้นมาให้ถ่ายรูปแค่นี้แหละ
จ้ะเดี๋ยวให้พี่ยาวร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลง
ขอเพลงคู่ขอเพลงคู่
แป๊บหนึ่งจ้ะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติก่อนฮะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่มางานวันนี้
เอาเลยครับร้องขอร้องเพลงคู่หน่อยครับ ขอร้องเพลงคู่หน่อยค่ะ
อ่ะอีกนิดนึงเร็ว อ่าละเนาะ
มาวิดีโอวิดีโอไม่ได้ถ่ายภาพนิ่ง
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะที่มางานในวันนี้ ก็เดี๋ยวเสร็จจากงานนี้ก็ไปต่อที่บ้านโคราชนะคะ ก็พี่ยาวบอกว่าเลิกตีห้าค่ะ โอเค
จ้ะ
ขอเชิญพี่เต็งน้อยด้วยค่ะ แล้วก็พี่พี่ พี่เดี่ยวด้วยค่ะ แล้วก็จ้าเอด้วยค่ะ
เดี๋ยวดาวอยู่ก่อนดาวอยู่ก่อน
อ่ะปล่อยเพลงเลยหำ วันคืน อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ อ่าขอเชิญคุณพี่แป๊บหนึ่งจ้ะ ครับร้องเพลงเลยฮะ
ครับ อ๋อ
อ่ะแป๊บหนึ่งทำปิดก่อน
พอแล้วใช่ไหม
ปิดก่อนปิดก่อนนิดนึงเดี๋ยวให้แกกล่าวก่อนค่อยปล่อย
อ๋อ เอากล่าวก่อนเลยนะครับ ก็ผมติงหน่อยนะครับในนามของ ภูพันธ์ไรเดอร์สกลนครนะฮะก็เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับก็ขออวยพรนะครับขอให้บ้านโคราชนะครับเจริญ ยิ่งขึ้นนะครับขอให้ร่ำรวยนะครับคุณยาวนะฮะขอให้บ้านโคราชอยู่เป็นร้อยๆปีนะครับผมขอบคุณมากครับผม
อ่ะเอาใหม่เลยอ่ะโอเคครับ
ไม่เป็นไรร้องด้วยกัน ไม่ด้วยกันไม่ด้วยกัน
ปล่อยเลยครับ
เพลงนี้นะครับขอให้ ทุกคนช่วยกันร้องนะครับ เชิญหน้าเวทีนะครับคุณดาวพี่จี๊บ เพื่อนๆนะครับเชิญหน้าเวทีนะครับ อยากจะร้องเพลงนี้
ถึงที่นั่นนะ จะมีเราสองคน ดิ้นรน ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คื และวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ยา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  ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง จะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนายเชิญพี่เอครับคุณเอชุมแพครับ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป โอ้ย
เอ้าแอบถ่ายเขาด้วยอ่ะ
โอเค อ่า